ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ ผม OhmYakLao เองนะครับ วันนี้เรากลับมากับรายการ Inside Boxing รายการที่จะพาทุกคนเจาะลึกลงไปในวงการผือผ้าใบกันอีกครั้งหนึ่ง และวันนี้ผมขอเสนอ สิบ อันดับนักมวยที่เก่งที่สุดในโลกปอนด์ต่อปอนด์โดยนิตยสาร The Ring เป็นการจัดอันดับนักมวยโดยนิตยสาร The Ring นะครับ นิตยสารชื่อดังที่คนดูมวยหลายๆ คนต้องรู้จักอย่างแน่นอน และ สิบ อันดับในวันนี้จะมีใครกันบ้างก็ Let's go Ladies and gentlemen, introducing เอฟ ที ซี Belt Champion เอฟ ที ซี Belt Champion ขายเข็มขัด สี่ สถาบันหลัก ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี เอ และ ดับเบิลยู บี โอ และยังมีแชมป์ Undisputed ทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ เอฟ ที ซี Belt Champion และถ้าบอกเพจว่ามาจากช่อง OhmYakLao ลดไปเลย ห้าร้อย บาท อันดับที่ สิบ เดวิด เบนาวิเดส เจ้าของแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นไลท์เฮฟวีเวทชาวอเมริกา เจ้าของสถิติชนะ สามสิบ ครั้ง น็อกเอาท์ ยี่สิบสี่ ครั้ง และไม่เคยแพ้ใคร และไฟต์ล่าสุดของเขาเนี่ย คือการเอาชนะเดวิดเมอร์เล่ไปได้ เบนาวิเดสเนี่ยอยู่รุ่นเดียวกับดิมิทรีบิโวเลยนะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าทั้งคู่จะมีโอกาสได้เจอและได้ล้มแชมป์กันหรือเปล่า ต้องรอติดตามครับ อันดับที่ เก้า เคนชิโร่ เทโรจิ เจ้าของแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นฟลายเวท ชาวญี่ปุ่น เจ้าของสถิติ ชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง เป็นการชนะน็อก สิบหก ครั้ง และแพ้ หนึ่ง ครั้ง และการแพ้ครั้งเนี่ยเป็นการแพ้น็อกด้วย แล้วไฟต์ล่าสุดของเขาเนี่ยเขาเอาชนะน็อกยูริอาคุอิไปได้ ถือว่าเป็นนักชกญี่ปุ่นที่ยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งเลย อันดับที่ แปด หัวแดงซาอูลคาเนโรอัลวาเรส เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วกับเจ้าหัวแดงเจ้าของแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ ไอ บี เอฟ รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทชาวเม็กซิกัน และเจ้าของสถิติชนะ หกสิบสาม ครั้ง เป็นการชนะน็อก สามสิบเก้า ครั้ง และแพ้ สอง ครั้ง ไฟต์ล่าสุดของหัวแดงเนี่ยเป็นการเอาชนะวิลเลียมชาคูเมื่อไม่นานมานี้ และไฟต์ต่อไปของเจ้าหัวแดงเนี่ยจะเป็นสุดยอดซูเปอร์ไฟต์กันเลยทีเดียวเชียว โดยเขาเนี่ยจะเจอกับเทเรนครอฟอร์ด โดยจะเจอกันในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ ก็ต้องรอติดตามข่าวกันอีกทีว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อันดับที่ เจ็ด จุนโตะนาคาทานิ เจ้าของแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นแบนตัมเวทชาวญี่ปุ่น และเจ้าของสถิติชนะ สามสิบ ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบสาม ครั้ง และไม่เคยแพ้ใคร เป็นอีกหนึ่งนักมวยที่ผมชื่นชอบมากนะครับสำหรับจุนโตะเนี่ย โดยไฟต์ล่าสุดของจุนโตะเนี่ยเขาเอาชนะน็อกเดวิดโคเอราไปได้ และผมได้เห็นคลิปผ่านมาว่าเจ้ามอนสเตอร์นาโอยะอิโนเอะเนี่ยจองตัวจุนโตะไว้แล้ว ถ้าทั้งสองได้เจอกันเนี่ยคงน่าจะเป็นไฟต์ที่น่าดูสุดๆไปเลย อันดับที่ หก เจสซี่แบมโรดริเกส เจ้าของแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท เจ้าของสถิติชนะ ยี่สิบเอ็ด ไฟต์เป็นการชนะน็อก สิบสี่ ครั้ง และไม่เคยแพ้ใครสำหรับแฟนๆชาวไทยเนี่ยคงรู้จักกับเจ้าแบมเป็นอย่างดี เพราะเขาเคยเอาชนะศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นมาแล้ว และไฟต์ล่าสุดของเขาเนี่ยเขาเอาชนะน็อกเปโดกูเอวาร่าไปได้ เป็นอีกหนึ่งนักชกที่สุดยอดจริงๆ เก่งตั้งแต่อายุยังน้อย อันดับที่ ห้า อาตูบิเทอร์บีเอฟ ชายผู้ณตอนนี้ไม่ได้ถือเข็มขัดแชมป์ใดๆ แต่นิตยสารเดอะริงจัดให้เขาอยู่อันดับที่ ห้า เจ้าของสถิติชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อกถึง ยี่สิบ ครั้ง และแพ้เพียง หนึ่ง ไฟต์และไฟต์ล่าสุดของเขาเนี่ยเป็นการแพ้คะแนนให้กับดิมิทรีบิโวที่ไฟต์นั้นเนี่ยผมมีโอกาสได้ดูเต็มๆ เป็นอะไรที่ลุ้นระทึกมาก ทั้งสองคนเนี่ยสู้ได้ดีจริงๆ และเป็นฝ่ายของบิโวที่ชนะคะแนนไปได้ และไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีภาค สาม หรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามดูนะครับ อันดับที่ สี่ ดิมิทรี บิโว เจ้าของแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ไอ บี โอ ดับเบิลยู บี โอ รุ่นไลท์เฮฟวีเวท เจ้าของสถิติชนะ ยี่สิบสี่ ครั้ง ชนะน็อก สิบสอง ครั้ง และแพ้เพียง หนึ่ง ครั้งและล่าสุดของเขาเนี่ยอย่างที่กล่าวเมื่ออันดับที่แล้วไปแล้ว ก็คือการเอาชนะคะแนนบีเทอร์บีเยฟไปได้ เป็นนักมวยที่ผมชอบเป็นอันดับที่ สอง ในใจเลย ด้วยสไตล์การชกที่เป็นเอกลักษณ์และบุคลิกที่ดูสุขุม ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะมีกับบีเยฟภาค สาม หรือเปล่า หรือว่าเขาจะหันไปล่าเข็มขัด ดับเบิลยู บี เอ และ ดับเบิลยู บี ซี กลับคืนมา อันดับที่ สาม เทเรนซ์ ครอฟอร์ด เจ้าของแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ เฉพาะกาลรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทและเจ้าของสถิติชนะ สี่สิบเอ็ด ครั้ง เป็นการชนะน็อก สามสิบเอ็ด ครั้ง และไม่เคยแพ้ใคร และไฟต์ล่าสุดของเขาเนี่ยเป็นการเอาชนะคะแนนอิสราเอลมาดิออฟมาได้ และไฟต์ต่อไปเนี่ยเขาจะเจอกับเจ้าหัวแดงคาเนโร อัลวาเรส ก็ต้องรอดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฟต์ที่น่าดูมากๆ และเขายังเป็นที่มาของเพจ เอฟ ที ซี Belt Champion ก็ใครที่สนใจเข็มขัดก็ติดต่อไปที่เพจเขาได้ และอย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง OhmYakLao ลดไปเลย ห้าร้อย บาท อันดับที่ สอง นาโอยะ เดอะมอนสเตอร์ อินุเอะ เจ้าของแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ ชาวญี่ปุ่น และเจ้าของสถิติชนะ สามสิบ ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบเจ็ด ครั้ง และไม่แพ้ใคร และไฟต์ล่าสุดของเขาเนี่ยเป็นการเอาชนะน็อกรามอนการเดนิสไปได้ เป็นนักชกที่ผมชอบอีกคนหนึ่งในรุ่นเล็กเลย ไฟต์ล่าสุดเนี่ยก็เกือบแย่เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้ามอนสเตอร์ แต่ก็เอาชนะน็อกไปได้ไม่ยาก และอันดับที่ หนึ่ง อเล็กซานเดอร์ อูซิก เจ้าของแชมป์โลก ไอ บี โอ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ รุ่นเฮฟวีเวท และเป็นเจ้าของสถิติชนะ ยี่สิบสาม ครั้ง เป็นการชนะน็อก สิบสี่ ครั้ง และไม่เคยแพ้ใคร และไฟต์ล่าสุดของเขาเนี่ยเป็นการชนะคะแนนไทสันฟิวรี่ไปได้แบบสุดมัน และไฟต์ต่อไปของเขาเนี่ยจะเจอกับแดเนียลดูบัว จะเป็นการ rematch fight และจะมีแชมป์ ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี โอ ไอ บี โอ ดับเบิลยู บี ซี เป็นเดิมพัน เป็นไฟต์ที่น่าดูมาก ใครโดนก่อนเนี่ยเป็นร่วงแน่ๆ จะเจอกันในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ก็รอติดตามดูนะครับ และนี่ก็คือ สี่ อันดับนักมวยปอนด์ต่อปอนด์ที่เก่งที่สุดในโลก โดยนิตยสาร The Ring ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ใครที่สนใจเข็มขัดแชมป์โลกก็ทักไปที่เพจ เอฟ ที ซี Belt Champion ได้ และบอกว่ามาจากช่อง OhmYakLao ลดไปเลย ห้าร้อย บาทสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ